สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Business Brief กับผมธนงขันทองครับ ไม่เพียงแต่สหรัฐเท่านั้นที่เผชิญกับปัญหาเงินเฟ้อนะครับ เขตยูโรโซนหรือว่ากลุ่มประเทศในสหภาพยุโรปที่ใช้เงินสกุลร่วมยูโรก็กำลังเผชิญกับปัญหาเงินเฟ้อเหมือนกัน เนื่องจากว่าตัวเลขล่าสุดนะครับเงินเฟ้อในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาอยู่ที่ระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ สูงกว่าเป้าหมายของธนาคารกลางของยุโรปที่ตั้งเอาไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างไรก็ตาม อี ซี บี หรือว่าธนาคารกลางของยุโรปนะครับก็ยังคงลังเลใจนะครับที่จะดำเนินนโยบายทางด้านการเงินแบบตึงตัวนะครับเพื่อที่จะสกัดเงินเฟ้อ เนื่องจากว่ามองว่าเงินเฟ้อเป็นเรื่องชั่วคราวนะครับเกิดจากเรื่องของปัญหา supply chain หลังจากที่เศรษฐกิจมีการเปิดนะครับหลังจากที่มีระบาดของโควิดนะครับราคาของพลังงานสูงขึ้นนะครับรวมทั้งวัตถุดิบต่างๆทั้งหลาย ที่มีราคาสูงขึ้นแต่ว่าปีหน้าสถานการณ์น่าที่จะดีขึ้นนะครับนี่คือความเห็นของทางด้าน อี ซี บี ที่ทางเยอรมนีไม่เห็นด้วยนะครับเนื่องจากว่าเยอรมันนะครับเจอเงินเฟ้อที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสื่อมวลชนรวมทั้งนักวิเคราะห์ในเยอรมันต่างก็โจมตี อี ซี บี นะครับว่าไม่ทำหน้าที่นะครับในการดูแลเรื่องของทางด้านเงินเฟ้อส่วนสหรัฐอเมริกาก็เจอปัญหาเงินเฟ้อเหมือนกันนะครับ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคมแต่ว่าทางเฟดหรือว่าธนาคารกลางของสหรัฐจะเริ่มลดขนาดการทำ คิว อี ในเดือนนี้ครับติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟาร์มยัน Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง บี เอฟ Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe ใน YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ